สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเรานะครับจะมารีวิวคณะครุศาสตร์นะครับ และนี่คือสถานที่แรกก็คืออะไรครับพี่การ
ก็คือป้ายคณะครุศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ
ซึ่งป้ายคณะครุศาสตร์ของเรานะครับ จะตั้งอยู่หน้าคณะเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมในการถ่ายรูปของน้องๆปีหนึ่งนะครับ เพราะแสดงถึงความภาคภูมิใจที่เราได้เรียนคณะครุศาสตร์ครับ
ใช่ค่ะ เหมือนวันแรกนะคะ ที่แบบน้องๆมานะคะ เหมือนตอนพี่มาวันแรกพี่ก็ใส่ชุดนักศึกษานะคะ มาถ่ายรูปที่หน้าป้ายคณะครุศาสตร์ของเราเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปรีวิวสถานที่ต่างๆ ในคณะของเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเล ย
และนี่นะครับก็คือตึกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ของเรานั่นเองนะครับ อยู่ตรงข้ามกับตึกคณะครุศาสตร์นะครับ ซึ่งพี่ๆสโมสรเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยประสานงานไปยังสาขามหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อให้คณะครุศาสตร์ของเราเนี่ยมีความราบรื่นแล้วก็จัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองเนี่ยได้มากที่สุดครับ
สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ของเรานะคะ จะรู้จักกันดีค่ะ เพราะสถานที่แห่งนี้นะคะ คือลานโพธิอะไรหรือเรียกสั้นๆว่าลานโพนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีปรัชญาของคณะครุศาสตร์นะคะ คือสร้างองค์ความรู้สร้างครูมืออาชีพเพื่อพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ อาจจะมีนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะนักมาทำกิจกรรมต่างๆ ของคณะค่ะ
สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือโรงอาหารของคณะครุศาสตร์ที่นักศึกษาใช้ทานอาหาร นั่งพักผ่อนนั่งเล่นกันตามอัธยาศัยนะคะ
และสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือสนามฟุตซอลของคณะครุศาสตร์นะครับ นี่นะครับ เป็นสถานที่ให้นักศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับ ได้มาเล่นได้มาผ่อนคลายกันนะครับ ในยามเย็นๆนะครับ เมื่อเวลาเราเนี่ยเครียด
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น ลานกิจกรรมเวทีของคณะเรานะคะ ไว้ทำกิจกรรมต่างๆของคณะนะคะ ไม่ว่าจะมีสาขาอะไรจะมาทำกิจกรรมก็สามารถมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องตรงนี้นะคะจะเป็นห้องละหมาดหญิงค่ะ แล้วก็ไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องตรงนี้นะคะเป็นห้องปฏิบัติการดนตรีค่ะ แล้วก็จะมีห้องฝ่ายนี้นะคะ จะเป็นห้องละหมาดชายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำผู้หญิงค่ะ แล้วก็จะมีห้องฝั่งตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องปฏิบัติการฉายแสงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของห้องน้ำชายนะคะ แล้วก็ ฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นห้องปฏิบัติการงานปั้น และฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นห้องปฏิบัติการภาพพิมพ์ค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นลิฟต์ของคณะครุศาสตร์นะครับ ซึ่งลิฟต์นะครับควรใช้ตั้งแต่สามชั้นขึ้นไปนะครับ นี่ในกรณีที่เราจะขึ้นชั้นสองหรือชั้นสามนะครับ เราควรใช้บันไดดีกว่านะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ในทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นบันไดนะครับ ซึ่งบริเวณบันไดก็จะมีคำศัพท์นะครับ ที่ให้เรานะครับศึกษาในตัวในขณะที่เราขึ้นบันไดนะครับ เราก็จะได้คำศัพท์ที่มากขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ชั้นสองของคณะครุศาสตร์ครับ ซึ่งจะมีห้องสำคัญก็คือห้องประชุมครุพัฒน์ และห้องสมุดวิชาชีพครูนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับจะเป็นห้องที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนของนักศึกษาคณะครุศาสตร์ครับ ซึ่งคณะครุศาสตร์ก็จะมี ที่บริการน้ำดื่มนะครับรวมถึงขยะกระจายอยู่ทั่วคณะนะครับ
สำหรับห้องนี้นะคะคือห้องสมุดวิชาชีพครูค่ะ นักศึกษาคนไหนที่สนใจจะมาศึกษาหาความรู้ก็สามารถมาได้ในวันและเวลาราชการค่ะ ค่ะนี่นะคะเป็นห้องประชุมที่ใหญ่ที่สุดของคณะครุศาสตร์ชื่อห้องประชุมครุพัฒน์ค่ะ ใช้สำหรับในการประชุมต่างๆ รวมกลุ่มคนเยอะๆ ในการสัมมนาและอบรม ของคณะครุศาสตร์ค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่ชั้นที่สามของคณะครุศาสตร์ค่ะสำหรับชั้นที่สามของเรานะคะมีห้องประชุมรวงผึ้งหนึ่ง สองห้องประชุมพิกุลทองหนึ่ง สองและห้องปฏิบัติการทางภาษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ชั้นที่สี่ของตึกคณะเราแล้วนะคะ ชั้นที่สี่นะคะจะมีห้องทำงานอาจารย์ แล้วก็จะมีห้องปฏิบัติการหลักสูตรสาขาวิชานะคะ แล้วก็จะมีสถาบันพัฒนาครูและบุคลากร แล้วก็ห้องให้คำปรึกษาค่ะ
และสำหรับห้องนี้นะครับก็คือห้อง My Room นะครับเป็นห้องสำหรับที่จะให้นักศึกษาเนี่ยมาสามารถปรึกษาคุณครูสำหรับนักเรียนที่มีปัญหานะครับ ในเรื่องต่างๆก็สามารถมาปรึกษาที่ห้องนี้ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ชั้นห้านะครับสำหรับชั้นห้านะครับก็จะประกอบไปด้วยห้อง ห้องประชุมกัลยาณมิตรครับ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สำนักงานคณบดี ห้องทำงานของอาจารย์สาขาต่างๆนั่นเองนะครับ
สำหรับชั้นนี้นะคะคือชั้นสุดท้ายของตึกคณะเรานะคะคือชั้นที่หกค่ะสำหรับชั้นนี้นะคะประกอบไปด้วยห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ค่ะและห้องฝึกทักษะการจัดการเรียนรู้ค่ะ
บ๊ายบาย